สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็จะมาเอาใจสายแคมปิ้งนะครับด้วยเจ้าตะเกียงทรงวินเทจรุ่นเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับถือว่าคุณภาพไม่ได้เล็กตามขนาดนะทุกคน ตัวนี้จะมีระบบเปิดไฟนะครับถึง 4 โหมด 4 step กันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู step แรกกันนะฮะนี่คือ step ที่1นะครับก็จะเป็นสีไฟทรงสีเหลืองแบบนี้นะครับผมส่วน step ที่ 2 ก็จะเป็นนี่ฮะทรงนีออนสีขาวนะครับ ส่วน step ที่ 3 ก็จะเป็นสีเหลืองผสมสีขาวนะทุกคน ส่วน step ที่4นะก็จะให้ความสว่างเพิ่มขึ้นนะครับ พร้อมสีเหลืองและก็สีขาวไปในตัวนะครับผมกาดที่เขาให้มาตรงเนี้ยเป็นเหล็กนะทุกคนที่เป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็ก นะฮะติดนี่ฮะเห็นไหม เห็นเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้บอกเลยนะทุกคนว่ามันจุไฟได้ถึง 1,200 มิลลิแอมป์และการใช้งานนะครับผมอยู่ได้ 5-8 ชั่วโมงเลยนะครับผมใครสนใจก็กดที่ตะกร้าที่แสดงที่มุมจอได้เลยนะครับ